วิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปั๊มแบรนด์อย่างไรให้คุ้มค่าน่าซื้อในยุคเศรษฐกิจตกสะเก็ด ต่อไปเราจะมาพูดถึงประเด็นปัญหากันนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจตกสะเก็ดเกิดการชะลอตัวเกิดขึ้น เศรษฐกิจมีการจับจ่ายน้อยลง ทำให้ผู้บริโภคประหยัดการซื้อการใช้ต่างๆ และไม่ใช้เงิน ทำให้เศรษฐกิจในปัจจุบันไม่เกิดการเคลื่อนไหวในเศรษฐกิจ เมื่อไม่เกิดการซื้อสินค้า เงินไม่เกิดการหมุนเวียน ทำให้ผู้บริหารลงทุนน้อยลง หุ้นตกไปอย่างมาก เศรษฐกิจในปัจจุบันขยายตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่างจากแต่ก่อน หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะเกิดโรคระบาดอย่างรุนแรงด้วยเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีความอันตรายเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้บริโภคเกิดความกลัวขึ้นและไม่กล้าออกจากสถานที่ของตน แนวทางในการแก้ไขปัญหา การทำแบรนด์ให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันแล้ว ควรมองถึงปัญหาและพฤติกรรมของผู้บริโภค สินค้าต้องมีความสะดวกสบายและรวดเร็ว ง่ายต่อการใช้และจดจำง่าย ในปัจจุบันผู้บริโภคต้องการความสะดวกสบาย ต้องการใช้อะไรที่ง่ายไม่ซับซ้อน และรวดเร็ว เช่น การซื้อสินค้าในออนไลน์ ลาซาด้า ช้อปปี้ หรือธุรกิจส่งอาหาร ผู้บริโภคในปัจจุบันยอมแลกทุกสิ่งเพื่อความสะดวกสบาย แม้ว่าจะต้องเสียเงินน้อยหรือมากเท่าไหร่ก็ตาม เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองเท่านั้น